มาร์ชจุฑาวุฒิเปิดตัวน้องเยลลี่หวานใจนอกวงการทั้งสวยและน่ารัก ล่าสุดทำเอาสาวๆให้เป็นแถว มาร์ชเปิดตัวหวานใจนอกวงการ น้องเยลลี่ ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันมากๆ ในช่วงนี้กำลังปลูกต้นรักอยู่อย่างหวานเจี๊ยบสำหรับพระเอกหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดตัวหวานใจคนใหม่ ชื่อสุดน่ารักว่าน้องเยลลี่ บอกเลยว่าในเรื่องของความสวยและความน่ารักมาเต็มพิกัดเลย ซึ่งโดยใน IG ส่วนตัวของพระเอกหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพในขณะที่มอบเค้กให้แฟนสาวที่เขียนข้อความว่า Happy Birthday เยลลี่ จากนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นอธิบายภาพเป่าแทนซะเลย งานนี้ทำเอาสาวๆหลายคนถึงกับอกหักไปตามๆกัน